เอาละครับ สวัสดีครับ เรา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ลุงใจดีนะครับ วันนี้เราอยู่ใน dysmantle นะครับ คือเกมนี้ เป็นเกมพิเศษนะครับ ที่ ผมว่าชอบมากเลย คือผมว่าเห็นพี่เอกเล่นก่อนรอบแรก พี่เอกฮันล็อกเกอร์นะครับ ทีนี้ผมเห็น gameplay แล้วเนี่ย มันเป็นเกมเอาชีวิตรอด แล้วก็เป็นมุมมองของ Bird Eye View ก็คือเป็นฉาก แล้วก็มีคนเดินเหมือน Diablo ครับ <coughs> ซึ่งผมเห็นครั้งแรกเนี่ยผมถูกใจมากเลย เพราะผมชอบเล่นเกมแนวนี้มาก เพราะว่าผมมาเป็น motion sick ผมไม่สามารถไปเล่นเกมแบบ แนวที่เป็นมุมมองบุคคลที่1 first person shooting หรือว่า แนวมุมมองบุคคลที่3ก็พอได้แต่เล่นนานไม่ได้นะครับ มันจะเวียนหัว มันเคยมีเกมแนวนี้อยู่เกมหนึ่งชื่อว่า State of Decay มั้ง ซึ่งเป็นเกมแบบแนวซอมบี้เอาชีวิตรอด แล้วเราก็เป็นคนแล้วเราก็วิ่งวิ่งเอาชแลงตีมีปืนยิง วิ่งเก็บทรัพยากรมีรถขับ ซึ่งตอนนั้นนะผมชอบเล่นมาก แล้วก็เล่นไปพักหนึ่ง แล้วก็มีความรู้สึกว่าทำไมเขาไม่ทำเกมแนวเนี้ย ออกเป็นแนวแบบ วิ่งฉากเหมือน Diablo ครับ ก็คือเป็น Bird Eye View เพราะว่าผมมาเล่นนานๆไม่ได้ผมเวียนหัว แล้วพอเห็นพี่เอกเล่นเกมเนี้ยผมก็ว้าวมาก แล้วผมก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันใช่เลย เกมที่เรารอมานาน ผมก็เลย ซื้อแล้วก็มาเล่นเลยนะครับ แล้วไหนๆก็เล่นไปแล้วก็เลยทำคลิปซะเลย โอเค คน มันอาจจะไม่ได้เริ่มตั้งแต่ตอนแรกนะครับ เพราะว่า ในตอนแรกอะครับ ผมพยายามจะอัดคลิปเกมนี้2รอบ เพื่อนๆฟังไม่ผิดครับ2รอบจริงๆ แต่เนื่องจากว่าผมเป็นมือใหม่นะครับ แล้วก็เลยทำให้การอัดคลิปมีปัญหา เลยทำให้ช่วงตั้งแต่เลเวล1เป็นต้นมาเนี่ย หายไปครับ จริงมันไม่ได้หายไปหรอกครับเพื่อนๆ แต่ว่า เวลาผมอัดอะครับ มันมีแต่เสียงครับ ภาพมันไม่ขยับ เศร้าเลย ผมก็เลยไม่รู้จะยังไงดี แล้วผมก็ไม่อยากเริ่มใหม่แล้วว่าผมเล่นมาไกลมาก แล้วก็ คือ ผมก็เลยคิดว่าเอางี้ละกัน เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วกันว่า ไอ้ช่วงต้นๆน่ะมันเป็นยังไง แล้ว ผมก็จะเล่นต่อจากที่ผมเซฟไว้นี่แหละ คือในช่วงเริ่มต้นนะครับ เราก็ มันก็จะมีเนื้อเรื่องของเกมเนาะประมาณว่าแบบโลกเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ แล้วเราที่เป็นตัวเอกแล้วก็แบบมี เขาเรียกว่าอะไรอะห้องใต้ดินหลบภัยอยู่ แล้วเราก็ตุนอาหารไว้เยอะมาก แต่พออยู่แวนานอาหารมันก็หมดไง พอหมดปุ๊บ เขาก็ได้ยินวิทยุ หรือว่ารู้ข่าวจากไหนไม่แน่ใจผมจำเนื้อเรื่องไม่ได้แล้ว ประมาณว่ามันมีค่ายผู้รอดชีวิตอยู่นะ เขาก็เลยต้องออกมาจากหลุมหลบภัย แล้วก็ เริ่มเกมก็จะเป็นเกมแบบแนวผสมผสาน RPG นะครับ ก็คือเราจะมีชะแลงอันนึงตอนแรก แล้วเราก็ตีเอาชะแลงเนี้ยตีต้นไม้ใบหญ้า รั้วไม้เพื่อเก็บของตี object ต่างๆได้ object ก็คือของที่อยู่รอบๆตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นถังขยะตีถังขยะได้เศษเหล็กตีรั้วไม้ได้เศษไม้ แล้วก็เอาของต่างๆมา craft แล้วระหว่างทางเราก็เจอซอมบี้แล้วก็สามารถเข้าบ้านต่างๆได้ แล้วก็มันก็จะมีแคมป์ไฟตามจุดต่างๆแคมป์ไฟพวกนี้เป็นจุด save ครับและในแคมป์ไฟเนี่ยมันก็จะมี ลังเก็บของ นะครับแล้วเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะให้ไปเปิดเสาสัญญาณ Link Tower พอเปิด Link Tower ปุ๊บมันก็คือการเปิด map อย่างที่เพื่อนๆเห็นในหน้า map เนี้ย ก็คือแบบผมเปิด Link Tower แล้วผมก็จะเห็น map ทั้งหมดใช่ไหมครับส่วนอันที่มันเป็นดำๆเนี่ยคืออันที่ยังไม่เปิด Link Tower พอยังไม่เปิด Link Tower เนี่ยมันก็จะเห็นเป็นแบบดำๆอย่างเงี้ยครับคือเป็นหมอก มองไม่เห็นว่าใน map มันมีอะไรเนาะ แล้วมันก็จะมี quest ให้นะครับ quest มันก็จะมี quest หลัก ซึ่งมันก็เป็นตามเนื้อเรื่องนะครับแล้วก็มี quest รองให้เราทำคือ quest รองก็จะเป็น quest แบบให้ไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีบอส จะเรียกว่าบอสก็ไม่เชิง ใน map แรกเนี่ยมันจะมีบอสตัวใหญ่เฝ้าประตู ซึ่งผมผ่านมาได้ด้วยการ craft มีดขว้าง แล้วก็ขว้างมีดใส่ นะครับเกมเนี้ยพอ up level เนี่ยมันดีมากเลยตรงที่ว่าพอ up level ใช่ไหมเขาจะให้เราเลือก perk ก็คือเหมือน skill ผมเลือกอะไรมาบ้างผมก็เลือก skill ที่ทำให้การโจมตีระยะประชิดแรงขึ้น เลือกทำให้การโจมตีของอาวุธขว้างแรงขึ้น แล้วก็ เลือก skill ที่แบบเพิ่มช่องเก็บของทำให้ผมแบกของได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะเลือก skill แนวๆนี้มาแล้วผมก็จะเลือก skill ที่ทำให้แบบ เก็บทรัพยากรอื่นๆได้เช่นแบบถ้าผมวิ่งไปเจอไข่อย่างเงี้ยผมสามารถแบบเก็บไข่นก หรือว่าเห็ด ในป่าขึ้นมาได้ถ้าไม่ up skill นี้เราจะเก็บพวกนี้ไม่ได้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ skill ที่สำคัญสำหรับผมนะผมคิดว่าสำคัญนะก็คือเราสามารถกินวัตถุดิบที่เราเก็บอยู่ในกระเป๋าเราได้ ปกติเกมนี้ถ้าจะกินอาหารเนี่ย เราต้องเก็บวัตถุดิบแล้วก็เอาไป craft ก็คือไปสร้างไปทำอาหารขึ้นมาที่เตาแก๊ส แต่ skill เนี้ยมันทำให้เรากินวัตถุดิบตรงๆได้เลยเช่นเราเก็บเห็ดขึ้นมาเงี้ยเรากินเห็ดเราเพิ่ม HP ได้เลย ซึ่งมันก็ค่อนข้างดีสำหรับผมมันสะดวกดีสำหรับการที่แบบไปผจญภัยนานๆวิ่งตาม map แล้วก็ ไม่เจอแคมป์ไฟ เพราะการที่ไม่เจอแคมป์ไฟเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกว่า มัน save ก็ save ไม่ได้อ่ะ มันจะ save มันก็ save ไม่ได้ มันจะทำอะไรก็ทำไม่ได้ เพราะงั้นนะครับ ผมก็เลย up skill นี้ขึ้นมาเพื่อให้ผมผจญภัยได้นานขึ้น แล้วก็ ทีนี้โอเคครับ ตอนนี้ ผมก็เล่นมาจนถึงเลเวลประมาณเลเวล8แล้ว เลเวล8ก็ ของที่ craft มาเนี่ยก็คือ craft มีดไป machete ก็บวก4แล้ว แล้วก็ ชแลงก็เป็นบวก3นะครับแล้วก็ craft ถุง ใส่เมล็ดพันธุ์มาแล้ว craft จอบมาแล้ว ไอ้พวกเนี้ยมันก็จะช่วยได้อันนี้คือมีดขว้างที่ผมบอกนะครับก็คือแบบปามีดไประยะไกล ก็คือแรงค่อนข้างแรงเลยแล้วก็ มันมีจำนวนจำกัดนะครับ คือแต่ว่ามันไม่ต้องกลัวนะครับใช้ได้เพราะว่าพอมันหมดแล้วเนี่ยเวลาเรามา save ที่แคมป์ไฟอ่ะ มันก็จะได้ มีดเต็มเหมือนเดิมแต่ว่า ซอมบี้มันก็จะเด้งกลับมาเหมือนเดิมด้วยนะ ซึ่งเราต้องไป activate อะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้ซอมบี้ไม่เกิดในเสานั้นๆนะครับ โอเค ใน EP แรกเนี่ยผมก็มาเกริ่นประมาณนี้ก่อน อยากมาเกริ่นดูก่อนนะครับ แล้วก็ผมก็ craft ชุด craft อะไรไปเยอะแล้วพอสมควร ในแคมป์ไฟเนี่ยพอเราเล่นไปจนปลดล็อกแล้วเนี่ยเราสามารถอัปเกรดของได้ แล้วเราก็สามารถ craft ของต่างๆตามเลเวลที่เราปลดล็อกได้ นะครับ ซึ่งของที่เราต้องไปหามาเนี่ยก็แค่วิ่งไปหาให้ครบนั่นเองอย่างนี้ผม craft เบ็ดตกปลาเพิ่มได้แล้ว อันนี้คือเข็มทิศ จริงๆควรจะ craft เข็มทิศเอาไว้เพราะเอาไว้ใช้ fast travel ได้คือเกมนี้มันดีตรงที่ว่ามันสามารถ track craft material ได้นะครับพอกดช่องนี้ปุ๊บ มันจะมีหน้าจอเล็กๆมาอยู่ตรงขวามือตรงนี้ นี่เห็นไหมขวามือตรงโซนเนี้ย มันทำให้เราอะครับ สามารถดูได้ว่าอ๋อตอนนี้เราเก็บของไปจนถึงประมาณนี้แล้ว เหลือของอีกเท่าไหร่ถึงจะอัปเกรดได้ ซึ่งพอเรา track เยอะๆเนี่ยมันก็จะล้นนะครับเราก็จะมองไม่เห็น เดี๋ยวผมจะเอา track บางอันออก เพื่อให้ผมยังสามารถ track ของที่ผมยังอยากจะ craft ได้อยู่ ก็เมื่อกี้เรา track compass ไปแล้ว track เข็มทิศไปแล้ว อันนี้ fishing rod ก็คือเบ็ดตกปลา นี้เราจะ craft ขึ้นมาเลย เย้ครับเบ็ดตกปลาเป็น tool ไว้ใช้งานนะครับ ก็คือไว้ตกปลาได้ แล้วก็อันนี้เป็นหมวก ที่อยากจะ craft เพิ่ม อันนี้เป็นหมวกสำหรับ น่าจะเป็นหมวก อีกแบบหนึ่ง ซึ่งเป็นหมวกแบบ camouflage หมวกพรางตัวแหละ ตามชื่อเนาะ ก็คือความสามารถของหมวกนี้ก็คือ ลดระยะการมองเห็นของซอมบี้ลง 25% แล้วก็มีโอกาสที่จะ block damage 7.5% จริงๆหมวกเนี่ยผมมีหมวกอันนี้อยู่แล้วนะ หมวกเบสบอล หมวกเบสบอลเนี่ยค่อนข้างดีเพราะว่ามันเพิ่ม damage ให้กับมีดขว้างผม 10% ผมก็เลยคิดว่า หมวกอันนี้อาจจะยังไม่จำเป็นเท่าไหร่ ลดระยะการมองเห็นเนาะ ใช้หมวกเบสบอลเนี่ยมีดขว้างถือว่าโอเคแล้ว โอเค ใน part นี้ เรารู้จักกันแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนต่อไปเนี่ยเรามาเริ่มผจญภัยที่แท้จริงกัน สำหรับ part นี้เท่านี้ก่อน บ๊ายบาย อ้ออย่าลืมนะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยว part ต่อไป ก็ หวังว่าเพื่อนๆจะมาดูกันนะ จริงๆผม ชอบเกมนี้มากๆเลยจริงๆ ไปก่อนละ สวัสดีครับ